เอาละครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีกันก่อนเลย กลับมาพบกับเกม Genshin Impact กันอีกครั้งนะฮะ ขณะนี้เราอยู่ที่เมืองฟองเตนนะครับ ยังไม่ไปดำเนินเนื้อเรื่องต่อเลย อ่า ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมกับเคยกลายเป็นเหมือนเดิมนะฮะ ตู้คอรินเดย์นะครับ ล่าเงาพิทักษ์ราตรี ก็ตู้นี้เหลือเวลาแค่ ห้า วัน สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เนื่องจากหมดตูดกับตู้พอเล็กไปแบบเจ็บหนัก เพราะว่า กดหมดพอเล็กก็ยังไม่มานะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เรามาลุ้นตู้คอรินกันแทน อ่า ขอสละสิบเม็ด ตู้ถาวรไปก่อน อ้าว มาลองดู นั่นแน่แม่งมาถึงเหลืองเลย ชิบหายละกู ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว แล้วคอลินจะมาไหมเนี่ย แม่งไอ้ดวงเสือกมา ที่ตู้นี้ก่อน เออเฮ้อดาบห้าดาว แล้วก็เบเดตนะครับ เทพไฟแค่เทพไฟ เทพไฟจริงเปล่าก็ไม่รู้ มา อ่า เราไปเช็คดวงกับตู้นู้นมาแล้ว แม่งดวงดีตู้นู้น เพราะฉะนั้นตู้นี้จะเป็นยังไงวะเนี่ย ไม่รู้แหละ กดได้กี่ครั้งก็เท่า เท่าไหนเท่ากัน ไป ไป เท่าไหร่เท่ากัน ทอง ทอง ทองก็เห็นอยู่ว่าม่วงยังเสือกมาบอกทอง ไป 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 ขอ อ่ะ
ん？
อ่ะ
僕を呼んだ？どうもどうも。僕はセトス。君は？僕に何か用かな？ま、ここで突っ立ってるのもなんだし、ついてきて。
อืม
座って話すのにぴったりな場所まで案内するからさ。
โอ้โหพูดไม่จบสักที พูดนานจังวะ อ่ะ เซโตส นะครับ เซโตส หรือเซสวะ ได้ยินเซตแต่มีออสด้วยอ่ะ โอเค ไป ยาว ตัวผู้ไม่ใช่ประเด็นครับ ไวฟุเท่านั้น ระดับเราแล้วเราเล่นเกมเพื่อไวฟุนะฮะ อ่ะ สิบที่สองของตู้ สิบที่สองของตู้แต่สิบที่เท่าไหร่ของไอ้นี่แล้วก็ไม่รู้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เออโทมะ เจ็ด แปด เก้า สิบ หมดนะครับ ได้โทมะมาหนึ่งนะฮะ เป็นวัสดุ อ๋อ ยังไม่เต็ม โทมะยังไม่เต็มสินะ ไป สิบที่สาม แม่งเอ้ย หมดก่อน หมดตูดก่อน อือหือ อือหือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เบนเนตหก เจ็ดแปดเก้าแล้วก็สิบ เอ้ยใจแป้วแล้วกู ได้อีกสองครั้งอะ อีกสี่สิบเพชรน่าจะหาได้แหละ แถวแถวนี้ อ่ะ ครั้งที่อะไรวะครั้งที่สี่สิบใช่ไหม ทองสิทอง เฮ้ยเฮ้ยจะตู้จะเกลือสองตู้ติดไม่ work นะ ไม่ work นะเซตอสมาอีกหนึ่ง ไม่ไม่ work นะหลุด rate บ้างหลุดมาสิหลุด หลุดจริงๆด้วย หลุดไปเลย เอ้ยไม่พอเพราะฉะนั้น มีอะไรที่เราได้บ้างขออีกสี่สิบ ความสำเร็จนี่แหละโอ้เยอะเยอะได้อยู่ สอง สี่อ่ะกดไปให้หมด กดไปให้หมดกดไปให้หมดกดให้หมด ไปครั้งสุดท้าย อ่ะ นาเวีย ช่วยหน่อย ช่วยหน่อยคู่จินเนเวีย เรียกมาได้ หรือจะต้องเอาเป็น ฟูริน่าแทน เอามาคลอเดียนั่นแหละไม่ใช่คลอเดีย โอ้โห โดนเล่นอีกแล้วครับผม สองสามสี่ เออ ออกโทมะใช่ไหมเนี่ย ห้าหก เจ็ด เออเฮ้ยเซตนี่มาจังแปด บีโจ เก้าสิบ หมดอืม เฮ้อ คอลีน อดจ้า เดี๋ยวที่เรากดไปเท่าไหร่แล้ววะ The Fruit อ่าล่าสุด ล่าสุดเรากดไปที่ วันที่เท่าไหร่วะเดือนห้า อ่า วันนี้อีกสี่สิบใช่ไหม สี่สิบสี่สิบห้า ห้าสิบห้าสิบห้า ฉีฉี ห้าสิบห้าโล ห้าสิบห้าโล เอ้ย อือ อ่ะตู้นี้อีกสักหนึ่งอ่ะแม่งเสือกทองนะเดี๋ยวเถอะ เออ โอเค เอ้ยเอ้ย อ้าทำไมช่วงนี้ดวงกาชาไม่มีเลย เฟอร์มิเนต จิ๊กกิ้งโอเคครับเกลืออ้าวเฮ้ยเผลอกดแต่แค่โลเดียว ช่างมัน กิ้ง อ่ะโอเคครับ เจ๊งฮะ เจ๊ง เจ๊งยับยับฮะ เจ๊งยับยับฮะ ไป ได้อีกไหมได้อีกไหมร้านค้าซื้อได้ไหม แต่ถ้าไม่ครบสิบโลไม่เปิดนะ มันซื้ออะไรได้บ้างวะ เออหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ้ยได้อยู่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 เรายังมีหวัง เรายังมีหวังเอาฟูริด้ามาบ้างอะมา มาโอ้โหแหลกเลย ถึงขั้นแหลกเลย โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟูริด้าช่วยหน่อย อ่ะไปหมดนี่ก็ไม่มีแล้วนะ โอ้โห ไม่มาจริงๆว่ะ ไม่มาจริงๆอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะไวไวฟูเขาอยากมีไวฟูเพิ่มไม่ได้เหรอเอ้ยโทมาไม่อยากได้ตัวผู้เอออีกห้าวันนะครับ ตู้คอลินจะออกไม่น่าจะหาเพชรทันแล้วฮะ เอ่อดองยาวๆครับ ตอนนี้ยังไม่มีตัวไหนน่าสนใจเลยท่านพ่อก็ไม่ได้ คอลินก็ไม่ได้ เอ้ย ไปอีกสิบเลยป่ะป่ะไปนี่เปิดด้วยความหมั่นไส้เอ้ยเอ้ยสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเออเฮอลาซอนะครับลาซอ ไม่อ่านเลเซอร์กูจะอ่านลาซอ พอเลิก ไปแหละ โชคร้ายอีกแล้ว